จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที วิดีโอ
เป็นเป็นตัวอะไรดีฮะ
เป็นตัว สมุดให้ผมดิ
ครับผม
ครับ ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ เขาบอกละครน้ำเน่านั้นไม่ว่าช่องไหนสร้างขึ้นมาเนี่ย มักจะติดตลาด แม่บ้านพ่อบ้านลูกบ้านได้ดูได้ชมกันตลอดเวลา วันนี้ผมก็จะเสนอละคร แบบพื้นบ้านพื้นบ้าน ซึ่งดูแล้วก็ไม่แตกต่างที่ท่านกล่าวกันว่าละครน้ำเน่าเท่าไหร่นัก เรื่องนี้เกิดที่ท้องทุ่งนาท้องอันไกลโพ้น ไกลจากแสงสี เสียงจากกรุงเทพมหานครบ้าง มันมีสอง คนครับระหว่างหนุ่มสาวคู่นี้ เธอรักกันด้วยใจบริสุทธิ์ ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนาอันเวิงวาง เราให้พบกับ
พี่
ครับ
พี่เล่นเรื่องอะไรเนี่ย
ฮะ
เล่นเรื่องอะไร
กำลังบรรยายบรรยายอยู่เนี่ย
เล่นเรื่องอะไร
หืม
เล่นเรื่องอะไร
อะไรวะกูก็ลืม
แผลเก่าหรือเปล่า
ที่ลูกไม่ใช่แผลเก่า
ไม่ใช่แผลเก่าเหรอ
เรื่องอะไรที่ ลูกน้อยพองามเล่นน่ะ
ลูกน้อยพองามเล่น น้ำใสใจจริง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อะไรดินดินมันมีลงดินดิน
ฝากดินกินดาว
อ่าฝากดินกินดาวเนี่ย
ฝากดินกินดาว
ครับ
ที่ลูกน้อยพองามเล่น
เออ
ยายาหยาย
อย่ายะหญิง
เอ้ย
อย่ายะหยาตรงไหนอะ
ยายาหญิง
พ่อของคนอะไรชื่ออย่ายะหยา ความรักไม่มีอะไรพรมไม่มีอะไรมาขวางกั้นหรอกครับ อะไรถ้าเราเขารักกันชอบกัน ไม่มีอะไรมาขวางกั้นแน่นอน หนุ่มสาวคู่นี้ครับ พบกับหนุ่มสาวน่ารักน่ารักทั้งสองคน แห่งกลางทุ่งนา ฟ้าไกล ไกลจากกรุงเทพมหานครมา เชิญครับ
ขอจูบลาดิน ถิ่นนี้ ด้วยรักที่มีเปี่ยมล้นอุรา เอาร้องสิอีเหี้ย
กูกำลังตะลึงในความสวยกูเนี่ย
เหรอ บัวไล
ฮะ
บัวไลรู้ไหมว่าบัวไลอ่ะสวยมากเลย
พี่ทอมมันก็ปากหมาไปเรื่อย
ปากหวาน
ทำให้บัวไลเนี่ย หวานกับพี่เรื่อยเลย
บัวไลจ๋า
อืม
เรารักกันมาก็หลายปีแล้วนะ
อือ
ถ้าพี่มีเงินนะ พี่สัญญาว่าพี่จะพาบัวไรอ่ะไปฮันนีมูนที่ชายแดนเอ้ยชายทะเล
ไปหาพ่อของชายแดน
บัวไลจ๋า
อะไรครับพี่ทอม
เรารักกันมาหลายปีแล้ว
ใช่
พี่ทอมยังไม่เคย จับเนื้อต้องตัวหรือยังไม่เคยได้สัมผัสจูบกับบัวไลสักครั้งเดียว
อย่านะครับพี่ทอมเขาเป็นหญิงต้องรักเนื้อสงวนตัวอย่านะคะพี่ทอม
แหม <laughs> อี บัวไลจ๋า
อะไรครับพี่
ขอพี่จุมพิษหน้าผากบัวไลสักทีได้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวคนเห็นอายเขาคนตั้งเยอะแยะ
เธอนะขอพี่เธอนะ
ไม่เอา
ขอจูบหน้าผากทีเดียว เข้ามาใกล้ๆสิอ้าว
อย่ามองหลุด
วิกหลุด เข้ามาใกล้ๆสิจ้าบัวไร โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงจูบจริงแล้วเนี่ย
โอ้โห บัวไรไปนอนหนุนหมามาหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมล่ะครับพี่ทอม
หรือหมานอนหนุนหัวมึง
ไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้วครับพี่ทอม
เอาอย่างนี้บัวไร
ทำไมคะ
เดี๋ยวเราไปสาบานรักกันดีกว่าต่อหน้าเจ้าพ่อกล้อง
เจ้าพ่อกล้อง
เพราะเราไม่มีต้นไทรไง มา เรามาร่วมสาบานด้วยกัน
ค่ะ
พนมมือ แล้วพูดตามพี่
พูดตาม
แด่เจ้าพ่อกล้อง
แด่เจ้าพ่อกล้อง
ข้า
ข้า
ไอ้ทอม
ไอ้ทอม
กูไอ้ทอมนะกู อ้าว มึงเป็นใครเนี่ย
เอ้าเป็นค่อยตัวนี้ปะกันนี่
ควาย ไม่ต้องพูด
สิ
มึงอย่าพูดภาษาอีสานสิ นี่ควาย นี่ควายของพี่เองเจ้าบัวไล
สาบานต่อเจ้าพ่อกล้อง
เรามาสาบานต่อเจ้าพ่อกล้องกัน
ค่ะ
แด่เจ้าพ่อกล้อง
แด่เจ้าพ่อกล้อง
ฆ่าไอ้ทอม
ข้าไอ้ทอม
มึงจะฆ่าทำไมล่ะไอ้ทอมไอ้ทอมนะกู
ชื่ออะไร
เออ ฆ่าไอ้ทอม
ข้าบัวไร
จะรักบัวไรตลอดไป
จะรักบัวไรตลอดไป
มึงก็รักกูบ้างสิ มึงจะรักอะไรตัวเองล่ะจะรัก บัวไรตลอดไป
จะรักพี่ทอมตลอดไป
หากว่าข้าผิดคำสาบาน
หากว่าข้าผิดคำสาบาน ขอให้ข้าจงมีแต่ความสุข อย่าได้มีอะไรมาต่อร้องต่อเถียงกับข้าเลย ขอให้ข้านั้นมีแต่ความมันเพลิดเพลินเจริญใจ
มึงสาบานยังไงของมึงเนี่ยบัวไลฮะ
ก็สาบานกับพี่ทอมนี่ครับ
ไม่เอาสิบัวไลอย่าพูดเล่นสิบัวไลต้องรักพี่นะ
ข้า
บัวไล
ขา
แล้วเรื่องงานแต่งงานของเราอ่ะพี่คงจะต้องเลื่อนไปก่อนนะ
ทำไมเหรอพี่ทอม
คือปีนี้ข้าวในนาพี่ขายไม่ดีเลยอ่ะ พี่คงจะต้องเอาควายไปขาย
พี่ทอม
ไอ้ควายเอ้ย
พี่ทอม
เรามานั่งพอดรักกันบนหลังควายดีกว่า มา กูจะพอดรักกันบนหลังควาย
กิ้งโค้งลง
อืม บัวไรจ้า
ฮะ อะไร
ข้างหลังข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้า
มึงเป็นข้อยมึงไม่มีสิทธิ์เว่าหรอก
มึงพูดภาษากลางได้ไหม
เหรอคะกูนึกว่าแพ้เก่า
อ่ะลงไป มา บัวไรจ๋า
จ๋า
บัวไรรักพี่ไหม
รักสิคะ
เห็นพ่อกำนันเขาว่าบัวไรอ่ะจะย้ายไปอยู่ที่บางกอกบัวไรจะไปทำอะไรเหรอ
บัวไลจะไปบางกอก บัวไลจะไปหาเงินหาทอง เพราะว่าบัวไลยากจน บัวไลไม่มีเงิน
พี่สงสารบัวไรเหลือเกิน
แต่บัวไลไม่อยากจากพี่ทอมไปเลย
บัวไร พี่รักบัวไรมาก
บัวไลก็รักพี่ทอมเออเอออันนี้นี่
เรา
มึงเป็นควายมึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
มึงเหยียบมือกูเนี่ย
อ๋อเหยียบมือควายซะแล้วครับผู้กำกับ
ควายครับ ถ้าตราบใดคุณรับบทควายแล้วคุณโง่เหมือนควายอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับ คุณไปแบออกอย่างเงี้ย เมื่อไหร่พระเอกนางเอกก็ต้องเหยียบคุณสิครับ
ทำไงครับ
คุณก็งุ้มเข้าสิครับ
งม
งุ้มเข้า
งุ้มเข้าก็ไปเหยียบแล้ว
มันจะได้หลบหน่อย
แม่งเอ้ย
น้ำ
แม่งกู
รู้จักไหม ชอบประสิท่า
อยากรู้
โว้ มันคนละเรื่อง พี่ทอม
จ้า
งมเข้า
บบัวไลจะมาลาพี่บัวไลจะไปกรุงเทพ
บัวไลยังไงก็อย่าลืมเขียนจดหมายส่งอีเมลมาหาพี่บ้างนะ
มีเหรอคะ บัวไลสัญญา ถ้าบัวไลไปกรุงเทพ บัวไลจะไม่นอกใจพี่ทอม ถ้าเกิดบัวไลนอกใจพี่ทอม ขอให้บัวไลมีแต่ความมันเพลิดเพลินเจริญใจ
อีเวน ไปสักทีเถอะบัวไลเดี๋ยวจะไม่ทันรถ
พี่ พี่ทอมรักมาลัยบัวไลนะคะ
มึงชื่ออะไรแน่
กูชื่ออะไร
อีจังไร
ขอบคุณ
บัวไร
ชื่ออะไรนะ
บัวไร
บัวไลลาแล้วนะพี่
จ้า
เลี้ยงค่อยดีๆเด้อ
บ่เป็นหยังดอกลาเดี๋ยวไอายสิเบิงโค้ยให้เอง
พาค่อยไปอาบน้ำแน่เด้อ
เออบ่ต้องห่วงโค้ยไอายดอก
ไปแล้วพี่ทอม
โชคดีเด้อลา
ไปแล้วพ่อใหญ่เติบ
หมูไม่เกี่ยว มีผู้ใหญ่เป้งอีก
ไป ไอ้ควายเราไปหาและเล็มหญ้ากันดีกว่าไป มาสิ มา
ฉากแรกผ่านไปครับ กำไลก็จากบ้านนอกคอกนาเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เรื่องจะเป็นยังไงนั้น ท่านคิดกันออกใช่ไหมครับว่าเธอต้องไปหลงเสน่ห์ไอ้หนุ่มบางกอก จนลืมไอ้ทอมเด็กบ้านนอกคอกนาคนนี้ เรื่องคงไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ อันนั้นมันเรื่องน้ำเน่า ต่อไปนี้ จะเป็นน้ำเน่ายิ่งกว่านั้นอีกครับ อีเรียม ไม่มีในเรื่องนี้ มีแต่กำไรคนเดียว ตอนนี้ เธอเป็นนักร้องอยู่ที่คาเฟ่ซะแล้วครับ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอแต่งปีนี้
ว้า ใครเนี่ย
เอ้ามึงเห็นกูเป็นนักมวยเหรอ กูใส่ชุดมาอย่างนี้ก็ต้องเป็นนักร้องสิคะ
นักร้อง
ค่ะ
นี่เออนี่ไรใช่ไหมเนี่ย
บัวไรไม่ใช่ไร เรียกให้มันเต็มคำหน่อยสิคะบัวไรค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ทำไมสวยขึ้นเป็นกองเป็นกอง
ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพนี่เขาได้คนเลี้ยงเขาก็มีความสวยขึ้นสิคะ มีเงินมีทองขึ้นมาแล้วค่ะ
มีเสียมาแถวเต็มไหม
มีเสียมาดูแลอุปถัมภ์ด้วยนะคะ
เอ้ยเสียมาหรือยังคะเนี่ย ไหนเสีย
วันนี้ป๋ามาโทรมาแล้ว
โอ้ย สวัสดีครับเสียครับ
อะไรนะ คุณพูดว่าไงนะ
เสียครับ
เอ๊ะพูดจาอย่างนี้เดี๋ยวมาตีปากแตก อย่าพูดอย่างนี้นะวันหลังคุณห้ามพูดอย่างนี้กับผม
อ๋อ
ผมไม่ชอบนะฮะเอาเป็นว่าเปลี่ยนคำใหม่ดีกว่าผมไม่ชอบคำนี้
เสียไม่ชอบ
เสียไม่ชอบ
เสียไงก็เฮีย
เฮียอีกแล้ว อะไรของคุณเนี่ยฮะ ผมบอกผมพูดคุณกับคุณแล้วนะเนี่ยว่าห้ามพูดคำอย่างนี้ผมฟังไม่ได้อย่าพูดดีกว่า
เฮียก็ไม่ให้เรียก
อืม
ไม่เอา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 
อย่างนั้นมึงจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ใครก็แล้วมึงกันแล้วกัน เป็นใครครับคุณเป็นเสียมาเฮียหรือคนมีรวยรวยมาเที่ยวนี่ใช่ไหมครับ
คุณเข้าใจผิดแล้วครับ ผมเป็นคนขับรถเสีย
โอ้โหเอ
เสียเรากำลังเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วครับเสียครับเสียเชิญครับเสีย
ใส่สูตรมาต้องหา
โอ้โหกูก็นึกว่าเสีย
เสียฮะ ดูแลความปลอดภัยให้เสียหน่อย เชิญครับเสีย
พ่องตาย
สาธุเรื่องจริงได้ไหม
เอาไอ้เหี้ยเขาด่ากันในเรื่อง
เอ้า ก็พ่อมันไม่เกี่ยว
ไปไหนมาครับใส่เสื้อดำ
อะ อะไรนะ เสียงแหบเมื่อคืนฝนตก เสียงแหบเลย
ทำไมฮะเสียงแหบเกี่ยวกับไปเล่นการแสดงกลางแจ้งกลางฝนตกเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมเสียงแห้งครับ
เล่นลัมมี่
ตกลงไม่ได้ค่าตัวกันแล้วก็มาฟรี
ทำไมล่ะครับ
เสียงแห้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะ
เสียงแห้งก็ไม่ต้องเล่น
ทำไมไม่ให้เล่น
ก็ไม่ได้ตังค์
คนเสียงแห้งไม่ให้ตังค์
เออ
เหรอ เขาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มพ่อ เสียครับ
ผม
โอ้โหเสีย
ใครเสีย
ชิบหายนุ่งพับใน
เรียบร้อยจังเลย
มึงใส่สูทมึงจะพับในทำไมไอ้เจี๊ยบ
ทำไมล่ะครับ
มันไม่
คนมันเรียบร้อย
อ๋อแสดงว่าเสียใช่ไหมฮะอันนี้คนขับรถก็ต้องไปเสียนี่ครับ
อุ้ยจะไปตีปากเสีย วาจาก้าวร้าว
เอาอีกแล้ว
เสียเซอร์ที่ไหนกัน
คุณเป็นใคร
คนขับรถมึงเป็นไปแล้วใช่ไหม มันคนขับรถ
ฮะ
ผมเป็นมือขวาครับ
ไม่ใช่เสียอีก
ตอนแรกว่าจะเป็นมือซ้ายแต่พอดีเฮียถนัดมือขวา เพราะมือซ้ายเฮียต้องใช้ล้างขี้ ผมเลือกเป็นมือขวาดีกว่าครับ
มือขวา โอ้อย่างนั้นขอชมเฮียหน่อยครับ
ผมไม่อยากให้เขาออกมาจริงๆนะกลัวทุกคนจะต้องตะลึงกับเขาเพราะบารมีของเขานี่โอ้โหสุดยอดจริงๆพี่ครับ
เหรอครับ
โอ้ เสียมาแล้วครับตอนนี้เสียนี่เขาให้ความอุปการะกับคาเฟ่ที่นี่ตลอดเลย
บางท่านถามว่าเอ๊ะไอ้สองคนพี่น้องทำไมหน้าตาไม่เหมือนผมเลย ซึ่งเป็นลูกผม <laughs> มันไปเหมือน ลุงไปเหมือนพี่ชายผมลุงพวกมัน
ครับ เพราะแม่ผมเป็นคนเอาพี่เอาน้อง ฮะเขาขำอะไรกันเนี่ย
เอาพ่อมึงคนเดียวเนี่ยแม่มึงอะ
ทำไมเหมือนลุงล่ะ
ไปเหมือนลุงก็พ่อลุงมึงแอบดูกู
ฮะ
ก็เลยเหมือน
โอ้เก่ง แอบดูเสมือนเลยเนอะ
ตอนนี้เขาเป็นปู่แล้วมันมีลูกแล้ว
ครับ
<laughs> มีลูกสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ฮะ
น้องเหนือโตโต หนังสือพิมพ์เอ่ยทีวีไปขายน้องเหนือเขาบอกทำไมเหมือนปู่มันจังวะ
ฮะ
จะไม่เหมือนยังไงอ่ะ เพราะเมียมัน <laughs> เป็นคนเอาพ่อเอาลูก
โอ้ดูมันมั่วดีเนาะตระกูลเราเนาะ ครับ
ไอ้ไอ้เจี๊ยบนี่ลูกพี่เหรอ
ครับ
ไอ้เจี๊ยบเป็นคนที่เท่าไหร่
คนหัวปี
ไอ้เจี๊ยบเป็นคนหัวปีเอ้าแม่มึงได้กับกล้วยเหรอ
ครับ
นี่มึงเป็นใครในอีเห็ดสด
เฮ้ยนี่จำบัวไรไม่ได้เหรอ
นักร้องที่นี่ไงที่พวกคุณจะมาเที่ยวกันนะ
ผมมึงเนี่ยตั้งใจทำสีหรือว่ามันเป็นเอง
เขาไปทำทไวไลท์มา
ฮะทำอะไรนะ
ครับ
ทไวไลท์
เขาเรียกไฮไลท์ ทไวไลท์กูก็ไทยลูกทุ่งมาสิ
อยากรู
ไม่ต้องนะ
้
เสียมาแล้วครับให้เกียรติเสียเดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
เสีย เสีย
อ่าดนตรีต้อนรับเสียงนะครับ
เดี๋ยวเสียมา
นั่งรอน้องนั่งรอเสีย
เสียครับ ตัวจริงๆเขาไม่เป็นอย่างนี้หรอกนอกจากคนอับปี คนดีๆเขาไม่แต่งตัวอย่างนี้หรอกนอกจากคนจังไร ชีวิตเขามีแต่เฮงไม่มีตกเพราะครอบครัวเขาเป็นแมงดา มีเมียแล้วนานั้นซึ่งสองคน เป็นกะหรี่หมดเลย ชีวิตเขาไม่ทำเหี้ยอะไรหรอกนอกจากเกาะกูกิน เสีย เสีย โอ้ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เลี้ยงเปลืองมาม่าไอ้เหี้ย
โอ้ย เสียครับสวัสดีครับในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่
อ๋อ
นี่ฮะนักร้องที่เฮีย
เสียเหรอคะ
เสียกัน
เสียไม่สบายเหรอคะ
ทำไม
หน้าเสียตกขาวค่ะ
แป้งพับแป้งพับ
แป้งพับ
โอ้เดี๋ยวนี้แต่งตัวดีนะคะ
อือหือสภาพมึงเนาะเสียเนาะ
แหม เข็มขัดซื้อมาจากฝรั่งเศสเหรอคะ
เคยเคยใส่เข็มขัดเวอร์ซาเช่แล้ว
อ๋อ
มัน
เดี๋ยวนี้เป็นยี่ห้อใหม่
นัก อ่าฮะ
เสือกไดอ่อน
ฮะฮะฮะ
ของฝรั่ง
อะไรนะ
ฮะ
ยี่ห้ออะไรนะ
ฮะ
เสือกไดอ่อน
ยี่ห้อใหม่เหรอฮะ
คืออะไรวะ
เสือกนี่ล่ะธรรมดานี่ล่ะ
เฮียเสือกได้อ่อน
เสือกไดรอน
เสือกแดงบอล
เสียครับเชิญครับเชิญ
หนูเป็นนักร้องที่นี่เหรอ
ค่ะเสีย
น้ำเสียงลองโชว์สักเพลงได้ไหม ขอสักเพลงได้ไหม
เสียจะขอเพลงเหรอคะ
ฟังเสียงนิดนึง
เอาเพลงอะไรดีคะเสีย
เอาเพลงอะไรได้ที่ร้องแล้วมัน
ร้องแล้วมัน
อ่า
จัดให้นะคะ
อ่า
มัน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 
โอ้ยตองติงตอง
โอ้ย
เพลงสนุกสนุกสิสามชาเกี่ยวกาดกัน
โอเพลงเพลงสนุก อ่ะนักดนตรีสิคะ งงงงนักดนตรีกู เสียจะเต้นไหมคะ นั่นลืมพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน
อ่ะ โอ้
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์
พอพอ
นะเป็นไรเหรอคะเสีย
เสียงหนูนี่
ทำไมเหรอคะ
จักรจี้ต่อมกำหนัดเหลือเกิน
เสียงดีใช่ไหมครับเสียครับ
เสียงดี
เสียมีอารมณ์ไปเหรอคะฟังแต่เสียง้
เอ ยอยากจะขอหนูแต่งงานน่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยง่ายเหลือเกินชิบหายเขาฟังร้องเพลงแค่นี้ไปขอเขาแต่งงานเหรอครับเสีย
ฮะ
ชอบเสียงชอบเสียง
ทำไมต้องพูดอย่างนี้เจอหน้ากันไม่เท่าไหร่ขอแต่งงานเพิ่งคุยกันแป๊บเดียวขอแต่งงานตอนไหนดีคะ
รัก รักจริงไง
จริงหรือเปล่า
รับรองเสียจะปั้นให้โด่งให้ดัง
เสียจะปั้นให้โด่งให้ดัง
รู้จักแคทยามาสีไหม
เคยคุยกันค่ะ
สุนารี
เคยเห็นค่ะ
จินตลา
เคยฟังค่ะ
รู้จักทั้งหมดเลย
รู้จักค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
เอา เอาเสียไม่ได้ปั้นเข้ามาเหรอครับ
เสียจะเปิดค่ายเทปไงค่ายใหม่เลย้
โอ ค่ายอะไรฮะ
ค่ายใหญ่ค่ายบางระจัน
โอ้ยชิบหายเป็นลบกับใครล่ะครับ
เสียจะปั้นหนูเหรอคะ ปั้นหนูให้ดังในวงการ
แต่ต้องแต่งงานกับเสียนะ
ต้องแต่งงานกับเสียก่อน
เสียจะให้ยี่สิบล้าน
ว้าวจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
มึงให้เขาเท่าไหร่นะเสีย
ยี่สิบล้าน
โอ้โหดูการแต่งตัวมึงไม่น่าถึง
เป็นคนสมถะสมถะ
มันจะธรรมถะเกินไปสูตรเสิร์ชซื้อมาใส่ซะมั่ง
ใส่แล้วมันคัน
แล้วอย่างนี้ไม่คันหรือไง
อันนี้มันเข้ากันดี
เสียชื่ออะไรนะคะ
เอ้า
เสียโสป่ะเนี่ย
ทำไมรู้จักชื่อ
เคยได้ยินเสียดังมาก
เหรอ
โสธยา
โสโครก
โสธยา
แต่เสียเนี่ยชอบไปชอบไปเที่ยวคาเฟ่นะคาเฟ่ต้องเรียกเฮียเฮีย
เฮียเฮียอะไรคะ
เฮียทีลิศ
เฮียทีลิศก็ฮิต เสียขาจะแต่งงานกับหนูแล้วใช่ไหม
จัดพิธีแต่งงานเลยดีกว่าเสียครับ
ว้าว
เดี๋ยวผม
จัดให้จัดให้หน่อย
เป็นตามมีแห้งถึงจะแต่งงานเนี่ย
อ่ะขอเชิญด้วยนะครับญาติโยมนะฮะมาลดน้ำดำหัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่กัน
ลดน้ำสัง
ลดน้ำสังนะครับโดยการมัดมัดมัดเชือกมงคลก่อนนะครับ ขอให้รักกันนานๆนะ
ค่ะ
เตรียมอะไรไม่ทันเลยต้องลดกันอย่างนี้เลยครับ
อ๋อแขกฝ่ายเจ้าสาว
โอเคนะครับ อ่าเป็นสายมงคลนะครับสายสิญจน์ไม่มีนะครับเลยเอาสายวิทย์มา
ฮะ
โอ้โหมุกมึงคลาสสิกแต่เขางงกันนั่นน่ะ สายสิญจน์ไม่มีแต่สายวิทย์
อ๋อมือกองไม่อยู่ ฮะเอาแต่งงานเลยครับ
ค่ะ
มึงใช้มือกูลดน้ำสังไหมเนี่ย
รถ ต้องนอนไหม
แทมแทมทะแรม
ขอให้มีความสุข ขอให้มึงมีความทุกข์
เอ้ากินอีก
เวลามึงเข้าหอกันแล้วขอให้พวกมึงไม่เสร็จ ขอให้มึงค้าง
ค้างคืน
ค้างคืน
กิน
นี่มันต่อแต่งงานหรือว่าขออะไรกินเนี่ย
ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ โอ้ยเขามีเยอะ ขอเชิญแขกเหรื่อที่มาในงานมงคลสมรสนี้นะครับขอเชิญเลยครับ
ได้แบบเตะจะเลย ขอให้
งะ งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญอยากแต่งยังเขา เหลือเกินขัดเขินที่ยังไรคู่ อวยพรบ่าวสาวหลายคราวแอบนึกอดสู้ ตัวเราไม่รู้ จะเจอเนื้อคู่วันไหน สู้งานสร้างตัว หวัง มีครอบครัวสักวัน สิ่งที่เฝ้าหวังมานาน
จัดเต็มเต็ม
ก็ คืองาน
สงสัยจะตื่นเต้น
ของตัวเองบ้าง
อะไรครับ
สิวแตกซะแล้วไอ้สัตว์
ขอให้อยู่กันอายุมั่นขวัญยืนนะ
พี่ครับ ขอโทษนะฮะที่นี่งานแต่งงานของเสียเขาคุณไม่สมควรจะเข้ามาบุกรุกในสถานที่แห่งนี้ขอเชิญออกไปข้างนอกหน่อยครับ
ขอให้ ขอให้อยู่กันถือไม้เท้ายอดถวยกระบวยยอดควิว
บัวไล
เอ้า
กระเบือยอดผิว
ครับพี่ครับ
หอนพ่อมึง
ผมว่า
นักร้อง
พาไอ้หมาหรืออะไรเนี่ยของคุณ ควายคุณกลับไปเลยครับผมว่ากลับไปเลยครับกลับไปกลับเลยครับ เออครับพี่ครับขอร้องขอร้อง
ใครน่ะเธอ
ไม่รู้ค่ะเสียไม่รู้จักเลยมาตะโกนเปล่าๆไม่รู้แล้วเขาเป็นใครค่ะ
เอาแล้วจูงหมงจูงหมามาด้วย
เชิญกลับครับเชิญกลับเห็นเห็นครับผมไอ้ควายปะ
จัดให้เต็มที่เลย
กลับไปไหนกันนะ
ไม่ต้องห่วง
ลงหอเสร็จปั๊บสวยด้วย
ครับ
สี่ข้อดิสี่
ใครคะเนี่ย
เออกลับเถอะกลับ
ครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันเอาผม
ทำไมเขามายุ่งกับงานหนูล่ะคะ
เอาละครับแต่งงานเสร็จเรียบร้อย
เข้าหอเลยไหม
ส่ง ส่งตัวเข้าหอครับ
ว้า
เออโอ้ย
อ่าส่งตัวเข้าหอครับ
ว
เรือนหอที่เสียสั่งไว้ประมาณสามสิบล้านนะผมได้จัดไว้ให้เสียเรียบร้อยแล้ว
ครับมาทางนี้ฮะทางนี้ ตรงนี้ตรงนี้ฮะตรงนี้ พี่ครับทางนี้ทางนี้กระเถิบไปนิดนะกระเถิบนิดนึงครับอ่า
นี่ฮะเป็นเรือนหอที่เสียสั่งมาจากออสเตรเลีย
ครับ อ่าขอเชิญอ่าที่นอน
ยุงมันจะกัดไหมเนี่ย
รอบย่า
ที่นอนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเชิญเลยครับนะฮะ
ขอเชิญครับหมอนเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะอ่าปูครับ
ครับผมนะฮะ
โอ้โห
นี่นี่เสียงเสียสั่ง เสียสั่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะมันอาจจะเปื้อนหิมะนิดหนึ่งเพราะ
อ๋อเหรอฮะ อ่
เดี๋ยว
ละอองหิมะมันจะปลิวออกมา
า ครับครับ
มึก เอ้ย
ฮะ
ที่นอนมันจะหรูเกินไปเปล่าเรา
ครับขอบคุณมาก
เอาไอสัตว์นอน
เนี่ยไอ้ชิบหาย
ไม่ใช่มึง
ของเสียเขา
ของเสียเขาปูปูปูเรียบร้อยเอ้ามุ้งมากลางทางนี้
มุมกลางนี้ครับ
พุงมากลางครอบนี้นะฮะครอบเลยครับ
ฮะ
มันเป็นพิธีของแบบไทยๆนะครับจะต้องส่งตัวเข้าหอ
หมอนเสียเนี่ยไม่เจอแฟบมากี่ทศวรรษวะเนี่ย
เชิญครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอได้เลยครับ
เอาเลยครับเข้าเลยครับ ฮะเข้าหอเลยครับ
มันจะหรูเกินไปหรือเปล่าครับสำหรับ สินสอดยี่สิบล้าน
ครับไม่
เรือนหอเราหรูเอาเข้าไปเลยเร็วเร็ว
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
เสียครับเต็มที่เลยครับเสียครับผมจะเอาใจช่วยนะครับเสีย
ครับ
ครับเต็มที่เลยครับ
ส่งตัวเข้าหอ
เสียเสียคะ ไอหมอนถ้าหนุนหนุนแล้วลามันจะขึ้นหัวหนูไหมคะ โอ้ยมาสกปรกตายแมงแท้หมอน
ลาไม่เป็นไรระวังเจอเห็บนะ
สวิตเซอร์แลนด์
โอเคครับอ่า อ่าโอเคครับ
เอาสินอนนอนนอน
วันนี้เป็นวันส่งตัวของเสียนะครับเขามีความสุขกันนะครับ
เสียคะไม่มีใครเห็นแล้วใช่ไหมคะ
เออ
โอ้ยใครจะเห็นเราอยู่ในเรือนหอ
ไม่ไม่ต้องตื่นเต้นโตแล้วไม่เจ็บหรอก
หนูกลัวหนูไม่เคย
มันจะเสียวเสียวนิดนิดน่ะเสียวเสียวตอนแรก
เหรอคะ
อ่ามันเหมือนขับรถลงคอสะพานนะวิววิววิว
มันกัดใช่ไหมคะ
เสียคุยทำไมแล้วเอาเลยยี่สิบล้านเนี่ย
อย่าอย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ
ทำไมเหรอคะ
เก่งแล้วตาเหลือก
เสียชำนาญจังเลยอ่ะ
หันหันหันมาดิหันมา
หันอะไรคะ
หันตูดมา
นี่
หันตูด
หันทำไมเสียจะดมตดหนูเหรอคะ
หันหันตูดมาเฮียเฮียชอบเฮียชอบ
ชอบอะไรคะ เฮียขาอย่าลงลิ้นสิคะ
โอ้โหได้ถีบเลยน้องเนี่ยใจเย็น
ๆเฮียเฮียอายเขา
ไม่มีใครเห็นในหอ เอาเอาก้มก้มลงไปก้ม
เฮียขา มึงไม่เปิดกว้างยังอ่ะ มึงเปิดทีๆก็ได้ได้
ไม่มีใครเห็นหรอก อ่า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 ปิด
ปิดไฟก่อนดีกว่าค่ะเฮีย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟก่อนนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียจะให้เล่นเล่นเล่นกบหางด้วน
เฮียขาเดี๋ยวดูก่อนกันแล้วกัน
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ขี้ก่อน
โอ้ เฮียขา
ฮะ
เฮียมีความสุขไหมคะ
เอ้า
ทั้งคู่ต่างมีความสุขกันใน
ไปมองใคร
วันแรกของวันเข้าหอ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าว แต่สิ่งที่มันไม่เคยคาดคิดได้เกิดขึ้นกับมัน นี่หรืองานแต่งงานของมัน
เฮียขา
ที่ไหนได้มันคือนรกชัด
ๆเรียบร้อย
เสร็จแล้วยังอ่ะ
เสียคนนี้ไม่ใช่ใคร
เฮ้ย
อะไรเสียครับ
ไอ้คนขับรถไปไหนวะ คนขับรถ เฮ้ย เอาดิเสร็จแล้ว ต่อ
และแล้วไอ้คนขับรถของมันก็ได้เข้าไปที่เรือนหอสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น เธอถูกคนขับรถข่มขืนไปแปดครั้ง
Oh no oh no yes I can hear now ว้าวฟิกลี่ฟิกลี่ เสียขาทำไมไม่เหมือนเดิมล่ะคะ
คนละคน เสร็จไป
เป็นไง
ยอดเลย
สุดยอดเลย
เยี่ยมเลยนี่หามาจากไหน
เหม็นไหม
ยอดเลยผมกลับไปดูรถก่อน
ทำไม ทำไมเสียทำอย่างนี้ล่ะคะ ไหนเสียบอกว่ารักบัวไลไงคะ
โอ้โหรักเหรอเขารักมึงเหรอเขารักมึงเหรอ
โอ้ย คนอย่างกูเหรอจะไปรักมึง
เสียบอก
อีนักร้องหน้าเงิน
บัวไล บัวไลอุตส่าห์ดีมาอยู่กับเสียแล้วนะคะ ทำไมเสียต้องทำอย่างนี้ด้วยคะ
แค่นี้มันยังน้อยไป
โอ้ยต้องซ้ำเอ้
พี่ทอม บัวไลอยากกลับไปหาพี่ทอม พี่ทอมค่ะ
ไปไหนไปไหน
เอาเสียให้มันหนีไปทำไมเราเสีย